สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่สองตุลาคมหกห้าเนาะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือสามกับเก้า หกกับเจ็ดนะ ก็สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามเก้า ที่จริงนะมันสามกับหก เจ็ดกับเก้า แล้วก็จับสามกับเก้าให้นะ เพื่อนๆจะจับสามกับหกก็ได้เด้อ สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามเก้า เริ่มแต่สาม สามศูนย์ สามหนึ่งมาเลยนะ เก้าก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ สามหกศูนย์ หกเก้าสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ คลิปทุกคลิปมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ เราก็ทำออกมา ได้แบบนี้มันก็ไปออกอีกตัวหนึ่งเนาะ อย่าว่ากันเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จับคู่หันเอาเองเด้อ สามตัวน่ะ